สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เพิ่มช่องทางการให้บริการแก่ลูกจ้างนายจ้าง ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ สสค.ลำพูน Connect การใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ โดยการสแกน QR Code หรือค้นหาทาง ID Line พิมพ์ @685ppfsr เพียงแค่นี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ท่านจะพบกับช่องทางภารกิจเพจ สสค.ลำพูน ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน สาระน่ารู้ กสร YouTube สสค.ลำพูน สำหรับช่องทางติดตามคำร้องถือเป็นช่องทางที่ดีมากๆสำหรับลูกจ้างที่มายื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ ลองติดตามกันดูนะคะ
กดเลย ช่องทางติดตามคำร้อง รับเราเป็นเพื่อน พิมพ์เลข 13 หลัก แค่นั้นท่านจะทราบผลการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ตามคำร้อง
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ยกระดับประทับใจบริการไว ผ่านแอป สสค.ลำพูน Connect มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลย แอดเลยจ้า